ฮัลโหลสวัสดีรอบสอง คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงาน แต่ว่าก็แลกแลกกันก่อน ก็วนระเบิดวันนี้ดูชีสเค้กอ้ำพัชราภา
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
<laughs> คือมันเป็นระบบเซ็นเซอร์ นางตกใจ นางตกใจก๊อกน้ำเป็นยังไงแต่งหน้าฟินหรือยัง
ติด ยังไม่ฟินติดกาวติดขนตา
ไหนดูซิสะพรึงยัง พรึงหน้าอ้ำมา
ถึงยังคะหน้ากูเนี่ย
อืม ทำปาก off apps
เนโกจัมตอนยังไม่โบท็อกหน้า
Auto Angel เอ้ย เหมือนอยู่
หน้าก็เล็กบ้างอะไรบ้างแล
แล้วกูรู้แล้วมึงเหมือนใครเหมือนน็อตโตะไปแล้วตอนนี้
้วเบา
ทำหน้าทำหน้าเล็กหน่อย
น็อตโตะผู้หญิงเห็นผี
โยก
เอาอ้อนว่ามันทำนี่
อันนี้คืออีกคนหนึ่งที่ ดูเป็นคนที่สุดแล้วในอาซาฮีในบูธเรา ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อขิมค่ะ
วันนี้ขิมไม่ใช่ Auto Angel ก็จริงแต่ดูสวยที่สุดค่ะ
ขายใช่ไหม
อ๋อ
ก็ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ถ้าเกิดทีมเยอะจัดก็มาซื้อนะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องนำ้route
เอาผู้ชายมาซื้อเยอะใช่ใช่
sixty-six นะคะในอาร์ ซี เอ
พาเพื่อนแกมาซื้ออาซาฮี
อยากหิวอ่ะ อยากไปกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หน้าด้วยหลายอย่าง
ขี้
ขายอะไรงาน
ไม่
อีหยก ทุกคนติดตามรอชมขี้ของหยกนะคะ
เฮ้ยมึงอยากดูขี้กูปะล่ะ
เอ
เอ
อ
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากเห็นขี้มิโยกช่วยกรุณาเมนต์มาด้วยนะคะว่าอยากเห็นขี้พี่มิโยก
มึงมึงถ่ายขี้เหรอ
ถ่ายขี้ใช่หยกถ่ายขี้
เออกูถ่ายขี้ไว้แล้วแต่กูไม่กล้าลง
หยกถ่ายขี้
เพราะว่าคนสงสัยไงว่าน้ำมันมันออกจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ออฟฟี่ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่กำลังจะใส่ชุดนะคะ
ออฟฟี่ใส่ชุดไม่ได้เพราะว่าล้นหลาม
ไม่ล้นหลาม
ใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ได้ค่ะเพราะเพื่อนหนูไม่รูดซิป
ฟิวอะ
คือตัวช่วงตัวเล็กค่ะใส่ได้หมด
เออเนาะ
ช่วงตัวเล็ก
พี่อยากมีอย่างนี้บ้างอะแบ่งให้พี่บ้าง
อะไรนะคะ
พี่อยากมีบ้างแบ่งให้พี่
อันนี้คือ
หนูไปทำกันมาพี่
คุณพี่ที่ดูแลพริตตี้ค่ะ
จริง
เอ้า
เพื่อนหนูมีอะไรปรึกษาแพทย์
สวยด้วยแพทย์ค่ะ
คุณแม่ให้มา ชุดสวยอยู่
สวยจากข้างในซิลิโคนคอลลาเจน
สวัสดีค่ะ
ซิลิโคนคอลลาเจนร้อยไหม
ฟิลเลอร์
วันนี้คุณพี่เขาจ้าง Auto Angel มาทำงาน หนูคิดว่าคุณพี่คิดถูกแล้วค่ะ
โอ๊ย
ซื้อไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อแต่ว่าไม่รูดเหรอเดี๋ยวไม่รูดซิปใช่ไหม อย่าลืมแท็กมานะออฟฟี่
ใช่ของไม่รูดซิป
เอาเป็นว่าคนตะลึงสะพรึงแน่
เออเลิศ
แก้ผ้าไปเลยจ้าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ชวนเขา
เชื่อเชื่อว่าตอนเชื่อว่าตอนนี้ใครๆก็อยากเป็นหยกนะคะ
ใส่ได้หนูใส่เสื้อผ้าไซส์ S
ได้จากของ
แหม่มิโยกของมึงก็ใช่ย่อย นมยังกับ ไปแล้ว
นมหยกใหญ่เท่าหัวแอป
ไปแล้วเราเจอกันที่โรสซิตี้ซิ
บ้า คอนเซ็ปต์ เจ๊ขอยืม เพราะวันนี้มันไปหาแอปที่บูธอะแอปทำไปผลิตใช่ป่ะแอปคนละครมันเดินมา
เออ เพลง Turn Up the Love ร้องไงนะ
แปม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 ปาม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 แปม
ว่าแอปนมใหญ่แล้วนะเจอเพื่อนแอปเข้าไป ใหญ่เท่าหน้ามึงเลยพูดอย่างเงี้ย
อีดอก
แอปบอกว่าเพื่อนจะใหญ่ไม่ใหญ่แอปไม่รู้แต่ยังไงต้องจ้างอยู่
แต่ไม่บอยกูเลยน้ำลายมึงเนี่ย ไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนจะไปทำงานแล้ว เจอกันที่บูธบูธอะไรนะ
อาซาฮี
อาซาฮี อาซาฮี มีเอาทาลิปสีอะไร
ฮะ สีส้ม
ออฟฟี่ทาลิปสีชมพู ทำกัน
เฮ้ยไม่เอามัน
ดูเริ่มไม่ต้องรักกูอ้าว
เนี่ย
ไปแล้วเขารำคาญแล้วบ๊ายบายคุณ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว Aoffy ใส่ชุดให้ดูถือกัน
อืม
ถือกัน
อืม
ยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดละ
เห็นป่ะ
นี่นะ
เพิ่มอีกหนึ่ง
เบียร์อาซาฮี
เอาไปเกิน ยังไงเขาก็จ่ายตังค์
นี่คือชุดใครว่าฉันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
ไม่ไอ้ที่ใส่ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือกลัวนมใส่ไม่ได้
ใส่ได้ใส่เข้าไปเลยนี่ไม่ต้องถอดชุดด้วย
เออ
แล้วใส่
มาคาร่าดีไหม
ขาดแควกมันจะทำให้
ไม่ขาด
ช่วงนี้ก็สุด
ดูนะ
ล่าสุดก็โดนนินทาอีก
เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
มันไม่รู้อ่ะบอกเป็นพริตตี้
อืม
อืมโอ้จริงว่ะ
นมโตชอบผู้ชาย
เออ เห็นว่า
เอา
อีห่าแล้วมึงจะรู้ไงล่ะ
คุณเชื่อแพม
พี่เขาชุด
อย่างนี้ได้ปะ
พี่เขาเอาชุดไปเก็บแล้วนะมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากใส่ตัวนี้เพราะว่าช่วงตัว
บอกวันนี้เลยเชื่อกู
แล้วมึงจะรูดได้เหรอ
อย่างนี้นะ
ล่าสุดก็มีนินทาได้ข่าวเขามาบอกว่าอะไรวะ
ดูได้เดี๋ยวกูขั้นกั้นหายใจแป๊บนึง
เออ
คบเยอะมั่วมีผัวอยู่แล้วยังจะไปเอาคนนู้นคนนี้อ้าว
ซิปแปลกใจเท่าไหร่วะ
ก็ให้กูช่วยรูดป่ะ
อันนี้เรื่องจริงกูจะบอก
Aoffy
มีคนจีบเขาไม่ได้ไปเอาเขาไปนอนด้วยปะวะ
มึงอย่าพูดเสียงดัง
ตลกกว่าอีพวกนี้ เออ
หน้าเหมือนใครอ่ะ
เอาพี่กูโดนเพื่อนด่า
หน้าตาเหมือนอะไรแองจี้
เพื่อนด่าที่ใส่
ใช่ป่าวะใช่ไหมวันนั้น
อี Aoffy มึงจะใส่ได้เหรอถามจริงฮะ
เดี๋ยวกูขอใจให้ใจแป๊บนึง
เหมือน บางคนบอกว่า
มึงต้องถอดเสื้อข้างในออกก่อนเปล่า
แต่ในเออ
โอ้ถอดยากอะตัว
เอา
เหมือน
เนี้ย
เหรอ
แต่แอปว่านะ
ไม่หรอกไม่ใช่เพราะนมกูใหญ่หรอกเป็นเพราะเสื้อข้างใน
เหมือนอีปิ้นอะ
เออ
เอาไว้อย่างนี้แหละช่างแม่ง
ไม่
เวลาไอปิ้นมันยิ้มอะจะเหมือนพี่ผิง
ไม่หรอก เฮ้ยแล้วกูก็แต่งเรียบร้อยมึงมาแรงเลยเนี่ย
ปิ้นเซตอะรู้จักป่ะ ที่นมใหญ่ๆอะ
นี่คือชุดอาซาฮี
เฮ้ยแต่พี่ผิงมาแนวใสอะไม่น่าจะเหมือนนมใหญ่นะ
แค่นี้จบปะ
กูว่าคลิปนี้คนไลค์บานเลย
รู้จักอีปิ้นป่ะทิศ